Bluebuble ชมรมคนรักฮีโร่ ภูมิใจนำเสนอ
คิไคเดอร์ยอดมนุษย์คอมพิวเตอร์ ตอน 10 สาระน่ารู้คิไคเดอร์ยอดมนุษย์คอมพิวเตอร์ 1. คิไคเดอร์ยอดมนุษย์คอมพิวเตอร์คือฮีโร่โทคุซัตสึที่ถือกำเนิดโดยอาจารย์อิชิโนโมริโชทาโร่บิดาผู้ให้กำเนิดเหล่ามาสค์ไรเดอร์หลังจากที่ปีค.ศ. 1971 ที่ซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ภาคแรกออกอากาศซึ่งได้รับความนิยมสูงเป็นอย่างมากทำให้บริษัทโตเอะได้ขอให้อาจารย์อิชิโนโมริโชทาโร่ออกแบบฮีโร่คนใหม่สำหรับออกอากาศในปีถัดไปโดยมีคอนเซปต์ที่แตกต่างจากมาสค์ไรเดอร์ซึ่งเป็นมนุษย์ธรรมดาที่ถูกดัดแปลงร่างกายให้เป็นไซบอร์กแต่สำหรับคิไคเดอร์นั้นคือหุ่นยนต์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเรียนรู้การเป็นมนุษย์คิไคเดอร์คือเรื่องราวการผจญภัยของมนุษย์หุ่นยนต์ที่ต่อสู้กับเหล่ากองทัพหุ่นยนต์ที่ Professor กิลสร้างขึ้นเพื่อจะยึดครองโลกเป็นผลงานสุดคลาสสิกระดับตำนานของวงการฮีโร่โทคุซัตสึกันเลยทีเดียว 2. คิไคเดอร์ยอดมนุษย์คอมพิวเตอร์คือหุ่น Android ที่สร้างโดยดร.โคมิวจิเพื่อสร้างหุ่นยนต์ที่จะเป็นมิตรกับมนุษยชาติ
ด็อกเตอร์ครับ ผมต้องการสู้กับดาร์คให้เร็วที่สุด ช่วยสร้างระบบการต่อสู้ให้ดีกว่านี้ด้วยเถอะนะครับ
แต่ Professor กิลแห่งองค์กรดาร์กมีความต้องการให้คิไคเดอร์เป็นหุ่นยนต์ในกองกำลังของตนจึงใช้ทุกวิธีการให้เป้าหมายของตนเองสำเร็จแต่คิไคเดอร์นั้นแตกต่างจากหุ่นยนต์ทั่วไปและกลายเป็นเสี้ยนหนามที่ขัดขวางองค์กรดาร์กเรื่อยมา
แปลงร่าง Grid on 1 2 3
คิไคเดอร์จะมีร่างมนุษย์ที่มีชื่อว่าจีโร่ผู้รักในเสียงดนตรีแต่พกกีตาร์โปร่งสีแดงติดตัวไปมาตลอด
นั่นน่ะโอ้โห เฮ้ยจริงด้วยเฮ้ยอยากรู้สุดหล่อเฮ้ยแหมยืนเฉยเลยเชียวแกเป็นใคร
ข้าคือผู้ที่จะปกป้องสันติภาพของโลก จากการสังหาร เขาจะไม่ยอมให้พวกดาวอย่างแกทำตามอำเภอใจหรอก
ผู้ที่แสดงเป็นจีโร่นั่นก็คือคุณบันไดซุเกะพระเอกแห่งวงการโทคุอีกคนที่ฝากผลงานไว้อย่างมากมายเช่นในบทบาทของวาตาริโกโร่หรืออินัสแมนยอดมนุษย์ไฟฟ้ามหากาฬหรือที่แฟนๆซุปเปอร์เซนไตจะจดจำเขาในบทบาทมาโคโตะจินเรนเจอร์คอสแซกคนที่2จากขบวนการเรนเจอร์เจนั่นเองและผู้ที่แสดงเป็นสตันแมนของจีโร่นั่นก็คือคุณเคนจิโอบะที่หลายๆคนจะคุ้นเคยกับเขาในบทบาทของตำรวจอวกาศเกียร์บันนั่นเอง 3. ถึงแม้ว่าคิไคเดอร์จะเป็นฮีโร่หุ่นยนต์ Android แต่เขาก็ไม่ได้ไร้เทียมทาน ไม่ได้มีงานอดิเรกชอบโชว์พลังกระโดดถีบหน้าคนอื่น เพราะผู้ที่สร้างเขาอย่างดรโคมิโอจิไม่ได้ออกแบบให้เขาเป็นหุ่นยนต์สังหารที่มีเป้าหมายสำหรับในการต่อสู้ เพราะคิไคเดอร์ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเพื่อนกับมนุษย์ปกป้องชีวิต ซึ่งในตัวของคิไคเดอร์จะติดตั้งวงจรมโนธรรมทำให้จิโร่ได้เรียนรู้จากมนุษย์และรู้จักความหมายของคำว่าชีวิต ซึ่งนั่นก็กลายเป็นจุดอ่อนของเขาไปด้วย เมื่อ Professor กิลเป่าขลุ่ย เสียงขลุ่ยของ Professor กิลมีผลที่จะทำให้หุ่นยนต์มีอาการคลุ้มคลั่งมากขึ้น ซึ่งทำให้วงจรมโนธรรมของคิไคเดอร์มีอาการลัดวงจร ซึ่งจะส่งผลให้จิโร่รู้สึกทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก
จากกลคิไคเดอร์มีจุดอ่อนที่เสียงฟลุตของเจ้าปีศาจดาร์กขณะนี้ดาร์กได้เล่นงานจุดอ่อนของคิไคเดอร์เข้าอีกแล้ว จิโร่ถูกสร้างขึ้นมาในสภาพที่ไม่สมบูรณ์จึงต้องเจอกับการต่อสู้ที่ยากลำบากเสมอไป
แต่ถ้ามีสิ่งของที่จะอุดหูของเขาไม่ให้ได้ยินเสียงขลุ่ย ก็จะช่วยให้จิโร่รู้สึกอดทนกับชีวิตได้หน่อยหนึ่ง 4. คิไคเดอร์ยอดมนุษย์คอมพิวเตอร์เป็นฮีโร่ที่ได้รับความนิยมพอตัวในยุคโชวะ เนื่องจากเขาเป็นฮีโร่ที่สร้างโดยอาจารย์อิชิโนโมริโชทาโร่ที่สร้างสรรค์ผลงานไว้อย่างมากมาย ซึ่งรวมไปถึงขบวนการซุปเปอร์เซนไต2กลุ่มแรก นั่นก็คือโกเรนเจอร์กับแจ็คเกอร์ซึ่งในภาคพิเศษของแจ็คเกอร์ปะทะโกเรนเจอร์ก็มี Easter egg เล็กน้อย ถูกใส่ไปในเรื่อง อย่างการพูดถึงมาสค์ไรเดอร์ V3 กับมาสค์ไรเดอร์อเมซอนและเท่านั้นยังไม่พอคิไคเดอร์เองก็ถูกพูดถึงไปด้วย
และที่มองโกลคนที่สู้กับกองทัพของเจ้ามารนรกก็คือคิไคเดอร์
ทำให้เขาเองก็มีตัวตนอยู่ในโลกของซุปเปอร์เซนไตไปโดยปริยาย 5. คิไคเดอร์จะมียานพาหนะประจำตัวนั่นก็คือมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างสีเหลืองไซแมชชีนอันเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของคิไคเดอร์ไซแมชชีนเป็นมอเตอร์ไซค์ที่สร้างโดยดรโคมิวจิมีการติดตั้งพ่วงข้างสำหรับให้จิโร่ใช้บรรทุกผู้โดยสารไซแมชชีนจะเปลี่ยนรูปร่างเมื่อจิโร่แปลงร่างเป็นคิไคเดอร์จากมอเตอร์ไซค์ทรงสูงจะมีขนาดเล็กลงและพ่วงข้างจะเปลี่ยนจากด้านซ้ายมาอยู่ที่ข้างขวาแทนไซแมชชีนเป็นมอเตอร์ไซค์ที่สามารถบินได้บนท้องฟ้าซึ่งจะมีต้นแบบมาจากมอเตอร์ไซค์คาวาซากิ GT 500 Mark III Special Sidecar และไซแมชชีนเวอร์ชั่นก่อนแปลงร่างก็ถูกทีมงานไปดัดแปลงทำสีสันใหม่เป็น Double Machine มอเตอร์ไซค์ประจำตัวของคิไคเดอร์ Zero One นั่นเอง
ดีจ้า เพื่อนๆชาวฮีโร่ ช่อง Bluebuble มีสติ๊กเกอร์ลายน้องฟ้าแล้วนะ เป็นเจ้าของสติ๊กเกอร์ลายน้องฟ้า ได้ง่ายๆเพียง search คำว่า Bluebuble ที่ร้านสติ๊กเกอร์แอปพลิเคชันไลน์อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะ น้องฟ้ากำลังรออยู่ มาซื้อกันเลยมาซื้อกันเลย
6. ก่อนที่ยอดมนุษย์คอมพิวเตอร์ผู้นี้จะมีชื่อทางการว่าคิไคเดอร์ในขั้นตอนการออกแบบเริ่มแรกอาจารย์อิชิโนโมริโชทาโร่ได้ตั้งชื่อให้เขาว่า Android Zero Driver แต่ในที่สุดก็โดนเปลี่ยนแปลงเป็นคิไคเดอร์แทนที่มีความหมายว่ามนุษย์เหล็กซึ่งสื่อถึงตัวเอกที่เป็นมนุษย์หุ่นยนต์นั่นเอง 7. ชุดสูทของคิไคเดอร์ถือได้ว่ามีหลายเวอร์ชันมากๆ เวอร์ชันแรกไม่ได้ถูกนำมาใช้จริง ซึ่งจะมีความแตกต่างจากเวอร์ชันหลักเล็กน้อย โดยจุดแตกต่างนั่นก็คือ ดวงตาของคิไคเดอร์จะมีสีเข้มกว่าเวอร์ชันหลักที่มีสีเหลืองสว่าง เข็มขัดมีเส้นสีขาว และกรอบหัวเข็มขัดเป็นสีเหลือง ส่วนเวอร์ชันหลักนั้น เข็มขัดจะเป็นเส้นสีดำ กรอบหัวเข็มขัดจะเป็นสีเงิน ชุดทั้งสองเวอร์ชันจะเป็นชุดยางมีสีสันสดใสและโดดเด่น ส่วนชุดเวอร์ชั่นสำหรับเข้าฉากต่อสู้ ในส่วนเป้ากางเกงของคิไคเดอร์จะเป็นขาเว้าแยกออกจากกางเกง ทั้งชุดจะใช้วัสดุที่เป็นผ้าเช่นเดียวกับฝั่งมาสค์ไรเดอร์ สีบนชุดจะดูด้านกว่าเวอร์ชั่นชุดหลักที่เป็นชุดยาง ซึ่งชุดหลักนั้นก็จะปรากฏในฉาก close up และชุดผ้านั้นก็ใช้เฉพาะตอนเข้าฉากต่อสู้ ที่ทำให้ suit actor ขยับได้ง่ายสะดวกนั่นเอง 8. ถึงแม้ว่าคิไคเดอร์จะเป็นหุ่นยนต์ Android แต่เขาก็ไม่ได้โดดเดี่ยวซะทีเดียว จิโร่จะมีพี่น้องหุ่นยนต์ด้วย คนแรกก็คือคิไคเดอร์ Zero One หรืออิจิโร่พระเอกภาคถัดไป หุ่นยนต์ Android ที่สร้างมาก่อนคิไคเดอร์ ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงกว่าคิไคเดอร์ และไม่มีการติดตั้งวงจรมโนธรรม มีระบบตัดสินใจได้ดีกว่าคิไคเดอร์เป็นอย่างมาก รายต่อมาก็คือฮาไคเดอร์หรือซาบูโร่วายร้ายสุดคลาสสิกคู่ปรับคนสำคัญของคิไคเดอร์ ผู้เปรียบเสมือนน้องชายของคิไคเดอร์ ถึงจะถูกสร้างโดยดรโคมิวจิ แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดี เพราะถูก Professor กิลนำมาใช้ก่อน จึงทำให้ฮาไคเดอร์มีความคิดที่อยากอยู่เหนือหุ่นยนต์ตัวอื่น และมีเป้าหมายในการกำจัดคิไคเดอร์ เพื่อพิสูจน์ความแข็งแกร่งของตัวเอง และสุดท้ายคิไคเดอร์ Double O รายนี้คือพี่ใหญ่ที่สุดของตระกูลคิไคเดอร์ แต่ไม่เคยปรากฏตัวในภาพ live action คิไคเดอร์ Double O ก็คือเร หุ่นยนต์ตัวแรกของตัวแรกที่ดรโคมิวจิสร้างขึ้น ปรากฏตัวในนิยาย SIC Official Diorama Story และ Animation คิไคเดอร์ Zero One 9. สีบนตัวของคิไคเดอร์จะแบ่งครึ่งสี สีแดงและสีน้ำเงิน การใช้สีน้ำเงินในซีกขวา จะหมายถึงฝั่งที่มีความอ่อนโยน เป็นมิตรกับสิ่งมีชีวิต ฝั่งสีน้ำเงินนั้นจะไม่มีเศษโลหะเลยสำหรับในฝั่งซีกซ้ายของคิไคเดอร์จะมีสีแดง ซึ่งจะมีแผงวงจร เศษโลหะประกอบอยู่ แสดงให้เห็นถึงความเป็นจักรกลของเขา และในคอนเซปต์ของอาจารย์อิชิโนโมริโชทาโร่ได้มีการออกแบบคิไคเดอร์เวอร์ชั่นที่มีตัวสีฟ้าล้วน ซึ่งเวอร์ชั่นนี้จะเรียกว่า Perfect Kikaider หรือ Kikaider Zero Two เป็นร่างที่ทรงพลังที่สุดของจีโร่ซึ่งปรากฏตัวมาจริงๆในเวอร์ชั่นมังงะคิไคเดอร์ที่วางจำหน่ายในปี 2000 และในมังงะเวอร์ชันนี้ก็มีคิไคเดอร์เวอร์ชันที่มีร่างกายเป็นสีแดง ปรากฏตัวออกมาเช่นกัน ซึ่งเป็นคิไคเดอร์เวอร์ชันที่กลายเป็นหุ่นยนต์สังหารโดยสมบูรณ์คิไคเดอร์ร่างสีแดงนี้ก็ยังเคยปรากฏตัวในแอนิเมชันคิไคเดอร์ปะทะอีนัสแมนที่วางจำหน่ายในปี 2001 ที่ช่วยอีนัสแมนให้พ้นจากการครอบงำของปีศาจซึ่งปรากฏตัวออกมาเพียงแค่แวบเดียวเท่านั้น 10 คิไคเดอร์คือฮีโร่โทคุที่มีดีไซน์โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์อย่างมากด้วยสีบนตัวของเขาที่แบ่งครึ่งซีกแดงและน้ำเงิน การใช้สีแดงและน้ำเงินแบ่งครึ่งซีกด้านซ้ายและด้านขวาก็มีอิทธิพลต่อเหล่าฮีโร่ในสังกัดของโตเอะอย่างมากมาย เช่น มาสค์ไรเดอร์ดับเบิลก็มีร่างฮิตทริกเกอร์ที่มีการแบ่งครึ่งซีกสีแดงและสีน้ำเงิน มาสค์ไรเดอร์บิลในร่างพื้นฐาน แรบบิทแทงมีการใช้สีแดงและน้ำเงินสลับแนวทะแยง โดยเหล่ามาสค์ไรเดอร์ก็คือฮีโร่ที่อยู่ในสังกัดของอาจารย์อิชิโนโมริโชทาโร่ที่ให้กำเนิดคิไคเดอร์ด้วยเช่นกัน ซึ่งก็เป็นการนำคอนเซปต์ในสมัยก่อนมาประยุกต์ใช้ได้อย่างหลากหลาย หุ่นยนต์มือปราบโรบอทเคฮีโร่ที่ถือกำเนิดโดยอาจารย์อิชิโนโมริโชทาโร่ก็เป็นหนึ่งในคาแรคเตอร์ที่ได้รับอิทธิพลมาจากคิไคเดอร์ที่ร่างพื้นฐานของเคจะเป็นสีน้ำเงินและใส่สูทสีแดงเป็นหุ่นยนต์เช่นกัน และฝั่งเมทัลฮีโร่ก็เช่นกัน ก็ได้มีพระเอกที่เป็นหุ่นยนต์ด้วย เขาก็คือยอดมนุษย์เหล็กเมทันเดอร์เมทัลฮีโร่ครึ่งสีแดงและน้ำเงิน เป็นเมทัลฮีโร่ที่นำคอนเซปต์ของคิไคเดอร์มาใช้แบบเต็มๆ เรียกได้ว่าเป็นเวอร์ชั่น reboot แบบเนียนๆเลยก็ว่าได้ แม้แต่วายร้ายคู่อริอย่างฮาไคเดอร์ก็ถูกโตเอะนำคอนเซปต์มาใช้อีกครั้งกับวายร้ายในโลกซูเปอร์เซนไตอย่างไบโอฮันเตอร์ซิลเวอร์ที่ลักษณะหน้าตาและบทบาทของเขาแทบจะเป็นฮาไคเดอร์กันเลยทีเดียว พิเศษคิไคเดอร์ยอดมนุษย์คอมพิวเตอร์เป็นฮีโร่ที่ผ่านการรีเมคมาอย่างมากมายหลายเวอร์ชั่นอย่างเยอะแท้จริง เริ่มจากยอดมนุษย์เหล็กเมทันเดอร์ซีรีส์เมทัลฮีโร่ลำดับที่ 6 ออกอากาศในปีค.ศ. 1987 ทางด้านการดีไซน์และคอนเซปต์ในหลายอย่าง แม้กระทั่งยานพาหนะก็นำไอเดียจากคิไคเดอร์มาปัดฝุ่นใหม่ ถ้าไม่ติดการเป็นเมทัลฮีโร่แล้วหรอก็เมทันเดอร์แทบจะเป็นคาแรคเตอร์ที่อยู่ในจักรวาลคิไคเดอร์กันเลยทีเดียว มนุษย์จักรกลฮาไคเดอร์ภาพยนตร์ที่ฉายในปีค.ศ. 1995 ที่นำวายร้ายสุดคลาสสิกอย่างฮาไคเดอร์มาเป็นตัวเอก ซึ่งตัวร้ายประจำเรื่องนี้ก็มีหน้าตาคล้ายกับคิไคเดอร์ คิไคเดอร์ The Animation เวอร์ชันมินิซีรีส์ OVA ที่วางจำหน่ายในปี 2000 ซึ่งเป็นการดัดแปลงเนื้อหาจากเวอร์ชันมังงะของอาจารย์อิชิโนโมริโชทาโร่มีเนื้อหาที่มืดมนกว่าฉบับโทคุ ล่าสุด ฉบับภาพยนตร์คิไคเดอร์ Reboot ที่ฉายในปี 2014 ที่มีดีไซน์ทันสมัยมากขึ้นกว่าเดิม จริงจังมากขึ้นกว่าเดิม แสดงโดยคุณจินกิ อิเรอิในบทของจิโร่คิไคเดอร์เท่านั้นยังไม่พอ คุณจินกิ อิเรอิยังได้กลับมารับเชิญในซีรีส์ของมาสค์ไรเดอร์ GO ในบทบาทของไรเดอร์แห่งอนาคตมาสค์ไรเดอร์คิไคไรเดอร์หุ่นยนต์ที่สื่อถึงตัวคิไคเดอร์บทบาทที่คุณจินกิ อิเรอิเคยแสดงนั่นเอง พิเศษอีกแล้วคิไคเดอร์กับมาสค์ไรเดอร์เป็นฮีโร่โทคุผลงานชิ้นเอกของอาจารย์อิชิโนโมริโชทาโร่ที่มีอิทธิพลอย่างสูงต่อหนังฮีโร่ในค่ายโตเอะในรุ่นต่อๆมา แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้น ทั้ง 2 ซีรีส์ก็ไม่เคยโคจรมา crossover ร่วมกันต่อสู้กับเหล่าอาธรรมเลยแม้แต่นิดเดียว มีแต่เพียงแค่รูปถ่ายที่ระลึกเท่านั้น จนกระทั่งมาถึงปี 2011 ที่ฉลองครบรอบ 40 ปีมาสค์ไรเดอร์ในภาพยนตร์มาสค์ไรเดอร์รวมพลังผ่ามิติกู้โลก คิไคเดอร์ คิไคเดอร์ Zero One อีนัสแมน และซูแบทก็ได้ปรากฏตัวออกมาปราบผู้พันชาโด กว่าเขาจะเข้ามามีตัวตนในสารระบบของมาสค์ไรเดอร์ก็ปาเข้าไป 40 ปีกันเลยทีเดียวสำหรับคิไคเดอร์ Reboot ก็เช่นกัน ถึงแม้จะถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ของตัวเอง แต่เขาก็ได้ปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ไก มูซึ่งทำให้คนดูในยุคนั้นได้เห็นการร่วมมือกันของมาสค์ไรเดอร์ไกมุกับคิไคเดอร์เวอร์ชั่นใหม่ จบแล้วนะครับสำหรับ 10 สาระน่ารู้คิไคเดอร์ยอดมนุษย์คอมพิวเตอร์ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดพวกเราก็ต้องกราบขออภัยกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสร้างสรรค์ผลงานดีๆกันต่อไป กดแชร์ไปต่างจักรวาลให้ทุกคนได้รับรู้ว่ายังมีช่องพวกเราอยู่ กดถูกใจแฟนเพจ Facebook เพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากพวกเรากันด้วยสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย